สวัสดีครับ ที่นี่คลองสานนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแซม คุณแซมเจ้าของร้านฮับเนื้อมันแซบอยู่ในซอยอะไรเนี่ยแซมเขาเรียก
ครับผม สมเด็จเจ้าพระยาห้าครับผม
สมเด็จเจ้าพระยาห้าเขาบอกเนื้อร้านนี้นี่เด็ด
ครับผม
เด็ด
เด็ดจริงครับ
เนื้อเด็ดยังไงไหนลองบอก
คืออันนี้เป็นเมนูเป็นเมนูแรกที่เราขายครับ คือเราใช้เนื้อส่วนฮัมเราเลยมาตั้งชื่อร้านเป็นเมนูแรกที่เราทำส่งเรียนอาจารย์ตอนปริญญาโทครับ ก็เลยเราใช้เนื้อฮัมเนื้อหนอกมาทำเป็นตั้งชื่อร้าน
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเราได้ขยายแตกลายอาหารไปเยอะแยะแล้วครับผม
ครับ แต่ก็ยังเน้นที่เนื้ออยู่
ก็ยังเน้นที่เนื้ออยู่ครับ
ราคาถูกสุดเท่าไหร่ฮะ
ราคาถูกสุดก็เนื้อปิ้งเนี่ยครับไม้ละสิบห้าบาทใช้เนื้อหนอกทำอย่างเดียวนะครับ
แซม อ๋อ แล้วโควิดเป็นไงบ้างผลกระทบตอนนี้
ผลกระทบโควิดก็
หนัก
ก็ดีขึ้นครับ
เฮ้ย จริงนี่
จริงครับสวนกระแสนิดนึงแต่ก็อยู่ได้ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย คือผลโควิดก็
ไม่ได้มีผลกับเรามาก
โอ้โหนี่ถือว่า ถือว่าไม่ธรรมดานะผลโควิดไม่
ครับผม
เพราะว่า Delivery
มี Delivery ครับมาช่วยเป็นหลักเลย
นี่เลย
ใช่ครับ
นี่เลย Facebook นี่เลย กินไหมกินเนื้อไหม
ไม่
ไม่ทานเนื้อ นี่
Facebook Line IG แล้วก็มีพวก
ไอ
Grab Line Man Robinhood ครับ
โรบินฮูดด้วยเขาบอกว่าพอดีคุณรูทอ่ะเขาแนะนำมาว่าเนื้อที่นี่เด็ดเลย
ครับผม ครับผม
ถูกสุดคือ
ถูกสุดก็เนื้อเนื้อปิ้งตัวเนี้ยครับ เนื้อหนอก
แพงสุดก็เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อวากิวครับ เนื้อวากิวของเราความพิเศษก็คือเป็นเนื้อญี่ปุ่นพันธุ์วากิว full blood ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปอยู่ที่เราไปเรียนที่เอ่อออสเตรเลียที่เมืองนิวเซาท์เวลส์ครับ
ครับ แซมนี่ลงมือเองเลย
ทำเองครับ
โอ้โหยเนื้อจากญี่ปุ่นเลยปะเนี่ย
ครับผม เนื้อเนื้อจริงๆของเรามาจากออสเตรเลีย import เข้าจากออสเตรเลียครับแต่เป็นเนื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่ไปเลี้ยงที่ออสเตรเลียเฉย
import เข้ามาขาย 15 บาท
ครับผม ครับอันอันนั้นเมนูแพงสุดครับอันนี้ถูกสุดในเนื้อไทยครับ
อ๋อ เป็นเนื้อไทยถ้าเนื้อถ้าถ้าเนื้อออสเตรเลียเท่าไหร่นะครับ
ครับ มีเนื้อไทยด้วยมีเนื้อญี่ปุ่นด้วย เนื้อออสเตรเลียก็ถ้าเป็นวากิวนี่แพงสุดก็อยู่ที่ห้าร้อยี่สิบครับสามร้อยกรัมประมาณนี้
โอ้อันนี้เป็นเนื้อไทยเลย
ครับผม เนื้อไทยครับ
แค่เนื้อไทยก็อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วแน่นอนครับผม
ต้องลองต้องลองนะครับ ใครอยากมากินก็สามารถมาซื้อที่นี่ก็ได้
ที่นี่ได้ครับ
อยู่ตรงที่
สมเด็จเจ้าพระยาห้าครับ
สมเด็จเจ้าพระยาห้าเข้ามาเลย
ครับผม
นะครับ รู้อยู่แล้ว เนื้อเด็ด เดี๋ยวละเดี๋ยววันนี้ต้องสั่งลองกินดูหน่อย ไม่กินเนื้อไหมสงไก่
อ๋อเสียโอกาสเลยครับวันนี้
ไม่มีเนื้อมีหมูครับ หมูเราก็เด็ดครับ
เอาหมูดีครับดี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 
เอ้ามีหมูเลี้ยงที่ออสเตรเลียป่ะฮะ
ไม่ครับ หมูของไทยเนี่ยแหละครับ ผม หมูที่ไทยดีกว่าเมืองนอกแน่นอน
อ๋อ จริง แล้ว
ครับผม
แซมไปรู้เรื่องเนื้อมาจากไหนอะไร
คือเราก็ศึกษาเราชอบชอบกินครับ แล้วเราก็ตัดสินใจไปเรียนธุรกิจการเกษตรปริญญาโทที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับ
เราก็เลยไปเรียนพวกเอ่อสินค้าแปรรูป เพราะเราไม่อยู่ต้นทางเราอยู่ปลายทางแล้วเราเอาสินค้าพวกนั้นมาแปรรูปเป็นอาหารให้กับคนได้กินกัน
อืม จะเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวตามผมไปชิม ตามแซมไปดูกันว่าเด็ดจริงหรือเปล่า
ครับผมได้เลยครับ
ครับ อ่า นี่มาถึงเนื้อละ นี่เนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อวากิวที่บอกว่าเป็นส่วนที่เราขายครับผม
แซม
เป็นเนื้อวากิวจากออสเตรเลียครับ แต่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นวากิว full blood ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ส่วนใหญ่คนชอบทานไหมเนื้อแบบนี้
ชอบครับของเราถือว่าราคาพิเศษมากนะ
โคตรถูกนะ
ถูกมากครับ ชิ้นอย่างเงี้ยประมาณห้าร้อยห้าร้อยยี่สิบบาทเงี้ย
นี่ ห้าร้อยยี่สิบบาทนี่
ครับแต่ได้วากิวลายแบบนี้เลยนะครับผม
สนใจนี่ขอบอกให้ถูกมาก ผมเคยมีรุ่นน้องเขาไปซื้อมา น่าจะหลายตังค์อยู่
ครับผม
น่าจะหลายตังค์อันนี้เป็นเนื้อวากิวเลย
ใช่ครับ แต่เราใช้ที่เราเอามาขายนี่เราใช้ส่วน top side หรือสะโพกเอามาขายนะครับ แต่เป็นวากิวแบบสายพันธุ์ดีเราเอาตัวนี้มาขุดแล้วก็ทำราคาได้
อยากให้แซมอธิบายให้ผู้ผู้ชมฟังนิดนึง เนื้อเนี่ย เนื้อวากิวเนี่ยมันแตกต่างทำไมเราต้องกินเนื้อแบบนี้กับเนื้อไทยมันต่างกันตรงไง
จริงๆ ไทยวากิวก็มีนะ แต่เนื้อวากิวความสำคัญของเนื้อวากิวจริงๆ คือลายสวยนุ่มแค่นั้นเองครับ แล้วก็เรื่องสายพันธุ์ญี่ปุ่นออสเตรเลียหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่กลิ่นรสชาติความเข้มข้นของเนื้อที่ที่คนชอบ
อืม
เพราะว่าจะอยู่ที่ภูมิอากาศอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เลี้ยงด้วยในตัววัวมันทำให้รสชาติแต่ละพื้นที่ที่เลี้ยงแตกต่างกัน
ครับ ครับ อืม
อยากรู้เมนูที่เขาเอาไปทำกันทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเนื้อวากิวส่วนใหญ่ก็หลัก ๆ เลยครับสเต็กจริง
อืม
ๆทำสเต็กดีสุดแล้วครับย่างง่ายๆคือย่างจิ้มเกลือตามระดับความสุกที่เราชอบ
ครับ
แต่ถ้าแนะนำก็เป็นแค่ medium rare กับ medium แค่นั้นเอง
มันแตกต่างกับเนื้อไทยอย่างแน่นอน
แตกแตกต่างไหมถามว่าแตกต่างแน่นอนครับ แต่ไทยวากิวก็มีนะ ความนุ่มอะไรก็ยังมีอยู่แต่เราเป็นเนื้อนำเข้ามาผมเดี๋ยวนี้ราคามันใกล้เคียงกันมากเราเลยเลือกขายเนื้อนำเข้ามากกว่า แค่นั้นเอง
สวยมากเลยเนี่ยผมดู
ใช่ครับเนี่ยเป็นตัวเราตัดเองทำอะไรเองหมด
มัน ทำเองเลย
ทำเองครับ เราซื้อมาทั้งก้อนแล้วมาทำเองเราทำให้ราคาที่เราขายนั้นได้ถูกกว่าที่อื่นเพราะว่าเราทำเองเนี่ยแหละ
ทำแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วอาจารย์
จริง ๆทำมาสี่ปีนะครับ ก็ที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่ขายตัวเนื้อปิ้งนั้นไป แต่ที่มาทำ Delivery ที่บ้านเนี่ยก็คือปีหนึ่งครับ
ถ้ามีคนเขาอยากเอาแฟรนไชส์ไปขายไม่ขาย
คือตั้งใจว่าไม่ได้ขายแฟรนไชส์เพราะเราเดี๋ยวเราปลายปีนี้เราจะเปิดหน้าร้านจริงๆ แล้วเราไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดถึงขั้นแฟรนไชส์ครับ
อืมอืมอืม
แต่เราจะทำตัวผลิตภัณฑ์อื่นที่จะขยายธุรกิจเรามากกว่า เพราะตัวเนื้อนี่มันแบบที่ไหนก็ขายได้นะพูดถึงอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรมากมาย
ผมถือว่า อืมอืม โควิดไม่กระทบเลย
ผมไม่ได้กระทบครับผม
โอ้โห สุดยอด อยากเดี๋ยวให้แซมแบบ
ฝากร้านนะ
ฝากร้านนิดนึงแล้วก็อยากให้พวกผู้ประกอบการที่ผลกระทบโควิดตอนนี้เขามีวิธีทำไงให้เหมือนแซมเนี้ย
ได้ครับก็คือฝากร้านก็คือเรานะครับฮัมเนื้อมันแซบนะครับหรือว่าฮัมแซบมีใน IG Facebook แล้วก็ Line Man นะครับแล้วก็ติดตามได้ที่เอ่อ Facebook IG แล้วก็ Line แอดของเรานะครับ เรามีเพจทั้งหมดครับ
ครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรแซมเผื่อใครอยากขึ้น
คือ มี 2 เบอร์นะครับ 0 8 4 1 1 8 6 3 0 5 ครับ แล้วก็ 0 9 4 5 2 6 2 5 3 5 ครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอนะ.
ครับ